กินไปเห็นไหม ของจริงสวยมาก ผู้หญิงใส่สีนี้ ผู้ชายใส่เท่แน่นอน ผู้หญิงใส่สีนี้ สีนี้จะได้หรูได้ luxury นะคะ และตัวนี้น้ำหนักเบามาก ยุ้ยเป็นคนที่ใส่แว่นตากันแดดเข้มๆขับรถไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ถ้ามันมืดเกิน เพราะฉะนั้นสีพวกนี้เป็นสีที่ตอบโจทย์มากๆนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ แว่นป้ายุ้ยใส่สบายตามากครับ แผ่นดินชอบแย่งป้ามาซะโหยขอบคุณค่ะ คิดถึงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ ไว้มาเล่นกับน้องพราวตะวัน คุณเด็กใต้สวัสดีค่ะอ่ะแล้วตัวนี้ค่ะ เลนส์เราจะเป็นเลนส์สีชายุจะเรียกน้องรุ่นนี้ว่าน้องตัวนี้ว่าน้องชาเขียว น้องชื่อว่ารุ่นจับฟ้า รุ่นนี้หน้าเล็กใส่ได้แน่นอนเพราะไซส์50ผู้หญิงใส่รุ่นนี้น่ารักเลยนะคะ เพราะยุ้ยใช้รุ่นนี้อยู่แต่ยุ้ยใช้น้องชานม ยุ้ยใช้สีน้องชานมค่ะ สีที่ยุ้ยใส่อยู่น้องชาเขียว และตัวนี้คือน้องชานมซึ่งน่ารักมาก ชาเขียวได้หรู ได้หรูได้ดูแบบดูหรูดูคลาสสิก แต่ชานมได้น่ารักได้ดูเด็กนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองให้ หน้ากลมใส่ได้แน่นอนค่ะ รุ่นนี้แว่นไม่กลมนะคะ ใส่ชานมให้ดูได้ครับอ่ะงั้นดูชาเขียวก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า feel ของชาเขียวตอนอยู่ในร่มเนี่ย จำภาพเอาไว้นะคะ ว่าเขาจะไล่เฉดสีสว่างๆแบบนี้จากเข้มมาอ่อน ยังคงเห็นดวงตาของยุ้ยกรอบตัวนี้เขาจะเป็นชาอมเขียว ยุ้ยก็เลยเรียกว่าน้องชาเขียวมาดูสีใกล้ๆตัวนี้ของจริงสวยมากนะคะ เห็นไหมเขาจะไล่เฉดสีจากเข้มมาอ่อน กรอบก็จะเป็นสีชา C2 แบบนี้ค่ะ ขาก็จะเป็นนี่ C2 แบบนี้น้ำหนักเบามาก รุ่นนี้ก็ใส่ได้ทั้งวันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องชาเขียวออกแดดแล้วจะเข้มเปลี่ยนสีเป็นยังไง แล้วนี่คือ J4 ที่บอกว่าชาเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนเป็นชาเต็มเลนส์ซึ่งเข้มขึ้น และสีนี้พอใส่ปุ๊บเนี่ยด้วยขาด้วยกรอบด้วยเลนส์อะไรต่างๆ ด้วยรูปทรงดูหรูมากๆนะคะ ดูหรูหราเลย แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากยูชอบเพราะอะไรเพราะเขาใส่ขับรถ ได้สบายน้ำหนักเบาแล้วก็เลนส์มันไม่ได้เข้มเกิน แต่พอเวลาเราออกแดดเลนส์เขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นให้เราคือ ป้องกันแดดกัน UV 400 ให้เราด้วย แต่กลับมาอยู่ที่ร่มก็ใส่เล่นมือถือ ใส่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ได้